ผักปลังเนี่ยอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ต่อต้านเรื่องของโรคมะเร็ง ซึ่งมันจะมีเบต้าแคโรทีนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหารนะครับลำไส้หรือระบบขับถ่ายทั้งหมดตัวนี้สามารถช่วยได้ดี ซึ่งวิธีการขยายพันธุ์ของผักปลังเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นเมล็ดก็ได้ หรือเป็นยอดเป็นท่อนพันธุ์ก็ได้ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์ผักปลังด้วยการใช้ยอดสำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกเตรียมยอดก่อน ความยาวที่เราจะใช้ก็ประมาณคืบหนึ่งเพื่อให้มันฟื้นตัวเร็ว ซึ่งถ้าเกิดยาวเกินไป เราควรที่จะตัดเป็นท่อน สามารถที่จะนำไปปลูกได้ทั้ง 2 ท่อน หลังจากที่เราเตรียมท่อนพันธุ์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเตรียมส่วนที่เป็นกระถางแล้วก็เป็นดินทำการรดน้ำเพื่อที่จะให้ความชื้นก่อน ต่อไปก็คือวิธีการปลูก ให้เราทำหลุมตรงกลางก่อน จากนั้นเราก็นำท่อนพันธุ์ผักปลังลงไปได้เลย ซึ่งเราจะตั้งขึ้นข้างบน จากนั้นก็ใช้มือกดให้แน่น ซึ่งเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งวันนี้แต่ละหลุมเราก็จะใช้ประมาณ 6-7 ต้น ซึ่งกระถางหนึ่งเราจะปลูกแค่หลุมเดียวก็พอ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรารดน้ำตามอีกทีหนึ่งในสัปดาห์แรกเราจะให้อยู่ในร่มก่อน หลังจากนั้น 1 สัปดาห์นะครับยอดใหม่เขาก็จะแทงออกมา จากนั้นเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เลย ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของผักปลังที่เราทำการปลูกด้วยยอด เราจะสังเกตเห็นว่าทุกยอดที่เรานำมาปลูกเขาจะแตกยอดใหม่ตามข้อตาทุกข้อตา ซึ่งตัวนี้จะมีลักษณะยอดที่อวบ แล้วก็เป็นที่น่ารับประทาน สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารแล้วก็รับประทานได้แล้ว ข้อดีของการขยายพันธุ์โดยการใช้ยอดนะครับตัวนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยดูแลได้ง่ายได้ผลผลิตเร็วประหยัดเวลาในการปลูก ซึ่งผักปลังเนี่ยเป็นผักที่เรายิ่งตัดก็ยิ่งแตกยอดเยอะการขยายพันธุ์ผักปลังด้วยวิธีการใช้ยอด หลังจากที่เราทดลองทำดูแล้วได้ผลดีครับ